สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นให้ความรู้เกี่ยวกับ หลักคิดทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องของร้อยละนะครับ ซึ่งจริงๆก็ ร้อยละก็อาจจะไป เชื่อมโยงอยู่กับโจทย์ข้ออื่นหลายๆข้อด้วยนะครับ ดังนั้นจำเป็นต้องมาปูพื้นสักนิดหนึ่งนะครับ เรื่องร้อยละ ซึ่งมันเป็นเรื่องไม่ยากครับ เป็นเรื่องไม่ยากแต่มีหลักการอยู่ไม่เยอะนะฮะ คำว่าร้อยละครับ นอกจากภาษาอังกฤษว่าจากคำว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งคำว่าเปอร์เนี่ยก็คือแปลว่าต่อ เซนเนี่ยแปลว่าร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า เปอร์เซ็นต์หรือคำว่าร้อยละเนี่ยนะครับ มันก็ในภาษาอังกฤษมันก็จะชัดนะครับ ว่าแปลว่า เป็นแปลว่าต่อร้อยหรือแปลว่าหารด้วยร้อย อย่างเช่นคำว่า 10% อย่างเงี้ยครับ 10% หมายถึงอะไรครับ หมายถึง 10 ต่อร้อย หรือหมายถึง 10 หารร้อย เพราะฉะนั้น 10% ก็คือ 0.10 นั่นเอง นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอคำว่าเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละเมื่อไหร่ให้นึกเสมอว่า มันต้องตัวหน้าต้องหารด้วยร้อยนะครับ ทีนี้ พอมาดูเวลาคำที่โจทย์ให้มาหรือเวลาพูดทั่วไปนี่นะครับ ก็จะบอกว่าร้อยละ10ของ20ให้เราแบ่งเป็น3ตัวอย่างนี้นะครับ แบ่งเป็น3บล็อกอย่างนี้นะครับ ร้อยละ10ของ20ซึ่งมันก็จะมีคำที่เกี่ยวข้องอยู่อย่างนี้นะครับหนึ่งก็คือคำว่าร้อยละ ซึ่งร้อยละ10มันหมายถึง10ต่อร้อยหรือ10ส่วนร้อยส่วนคำว่าของคือการคูณ20ก็คือตัวเลขเป้าหมายของเรา เพราะฉะนั้นคำว่าร้อยละ10ของ20มันก็สามารถแบ่งได้เป็น3บล็อกแบบนี้ร้อยละ10ของ20เห็นไหมครับ มี3ช่อง พอได้มาเป็นแบบนี้แล้วเราก็บวกลบคูณหารได้เลยนะฮะอย่างเช่นตรงนี้ก็ร้อยละ10ก็10 0ตัด0 0ตัด0เพราะฉะนั้นร้อยละ10ของร้อยของ20ก็คือ2อย่างนี้นะครับไม่ยากนะครับหลักการมันก็แค่นี้แหละนะ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับทีนี้มีผู้สอบกพ.ทั้งหมดเนี่ยนะครับ 400,000 คน มีผู้สอบผ่าน ร้อยละ5หรือ 5% นะคือถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเราไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์นี่ก็ยังได้อยู่นะครับก็คือโจทย์อยากได้ผู้สอบผ่านใช่ไหมเราก็ผู้สอบผ่านมาวางตรงเนี้ย ทีเนี้ยก็บอกว่าคนสอบผ่านเนี่ยร้อยละ5นั่นหมายความว่าถ้าผู้สมัคร100จะมีคนสอบผ่านแค่5คนเพราะฉะนั้นถ้า 400,000 สอบผ่านเท่าไหร่นะครับก็ ตัวบนดึงลงมานะครับ ตัวบรรทัดนี้ดึงไป2ตัวมาคูณกันแล้วก็หารด้วยตัวไกล นี่คือถ้าเทียบบัญญัติพยางค์ซึ่ง ไม่ควรทำแล้วนะครับเพราะว่ามันเสียเวลา มันมาใช้ตรงนี้ง่ายกว่าครับในเรื่องร้อยละร้อยพอเราหาเจอตรงนี้เราเจอแล้วครับคำว่าร้อยละ5ของใครครับของผู้สอบผู้สมัครสอบทั้งหมด 400,000 คนของ 400,000 เพราะร้อยละ5ใช่ไหมฮะร้อยละ5ร้อยละ5ของ 400,000 นะครับ มี3กล่องร้อยละ5ของ 400,000 เท่ากับเท่าไหร่มันก็สามารถที่จะคิดคำนวณตรงนี้ได้เลยไม่ต้องไปตั้งเปอร์เซ็นต์ตัวเลขออกมาเหมือนกัน นะครับ ร้อยละ5ของ 400,000 ใช่ไหมฮะก็0ตัด0 2ตัว5คูณกับ 4,000 นะครับ5คูณ 4,000 ได้ 20,000 นะก็ไม่ยากเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปใช้เป็นแบบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ เพียงแต่แยกออกมาให้ได้เท่านั้นเองนะครับว่ามัน3ส่วนมันคืออะไรอยู่บ้าง ลองดูอีกสักข้อหนึ่งนะครับ ปีนี้มีผู้สมัครสอบกพ. 400,000 คน แต่มีผู้เข้าสอบเพียงร้อยละ80เอาละครับ เราก็ต้องหามาตรงนี้ชุดหนึ่งนะ แล้วจากนั้นอีกข้อหนึ่งเหมือนกับเขาถามว่า และมีผู้สอบผ่านเพียง ร้อยละ6ของผู้เข้าสอบ มันก็กลายเป็น2ก้อนอยู่แบบนี้ แต่มันมีความสัมพันธ์กันเพราะว่ามันมีคำว่าผู้เข้าสอบเนี่ยร่วมกันอยู่ สอบผ่านของผู้เข้าสอบเห็นไหมฮะผู้เข้าสอบร่วมกันอยู่ เพราะฉะนั้นเราไปทีละประเด็นอันแรกอันบนนี้ก่อน มีคนสมัคร 400,000 คนครับแล้วก็บอกว่าผู้เข้าสอบเนี่ยคิดเป็นร้อยละ80หรือ 80% ของผู้สมัคร ใช่ไหมครับก็ 80% ของผู้สมัครนะได้3บล็อกเหมือนกันเลย นะครับก็ จากนั้นก็เริ่มหาได้เลยครับ0ตัด0ก็80คูณกับ 4,000 นะตรงนี้0 3ตัวตรงนี้0 1ตัวออกมาเลย0 4ตัว3กับ1 8คูณ4 3 2อันนี้อันแรกเสร็จเรียบร้อยครับ ตอบโจทย์อันที่1แต่โจทย์ก็ไม่ได้ถามตรงนี้ นะครับ นี่มันคำถามแรกอะมันถามแบบนี้แต่คำถาม คำตอบที่เขาต้องการจริงๆคือมีผู้สอบผ่านกี่คนซึ่งก็บอกว่าผู้สอบผ่านเนี่ยคิดเป็นร้อยละ6ของผู้เข้าสอบ ตอนเมื่อกี้เราหาผู้เข้าสอบมาได้แล้วครับ ก็เอาผู้เข้าสอบมาแทนเลย ร้อยละ6ร้อยละ6ของคือคูณผู้เข้าสอบ 320,000นะครับก็ตัดเลยครับ0กับ0ตัดกัน นะฮะ0 2ตัวดึงลงมา จากนั้นก็6คูณกับ 3.2นะฮะก็ได้ 12,000 19,200นะครับ ต่อไปดูอีกสักอันนึงครับ นี่ก็จะยากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งกลับไปกลับมานะครับปีนี้มีผู้เข้าสอบกพ.ทั้งหมด 400,000 คนแต่มีผู้สอบผ่านเพียง 24,000 คน สรุปว่า สอบผ่านร้อยละเท่าไหร่ของผู้สมัครทั้งหมด นะครับ ถ้า เรางงๆกับสูตร เพราะมันเริ่มกลับไปกลับมาหน่อยเนี่ยถ้ามันงงๆหน่อยก็มาเทียบบัญญัติไตรยางศ์แบบนี้ได้ครับก็คือเขาอยากสอบผ่านร้อยละเท่าไหร่ ก็ เริ่มจากว่าสอบผ่านเท่าไหร่นะเอามาตั้งเลย 400,000 ผ่าน 20,000 แล้วถ้าร้อยอ่ะผ่านเท่าไหร่เห็นไหม เทียบมาก็กลับเป็นว่าผ่านร้อยผ่านเท่าไหร่ก็คือ ร้อยละ ของผู้สอบอะทั้งหมดนะครับ ตัวเลขไม่หานะเพราะเดี๋ยวมันจะออกมาเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูจากตรงนี้ครับ จากโจทย์เรามาแปลงโจทย์ตรงนี้ใหม่ นะครับมีผู้สมัคร 400,000 มีผู้สอบผ่าน 24,000 ทีนี้เวลาคำนวณพวกนี้นะครับว่า มีผู้สอบผ่านเพียง 24,000 เนี่ยคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของ 400,000 นะครับเพราะให้เอา 24,000 เนี่ยครับหารด้วย 400,000 เลย นะฮะ จากนั้นก็ไปคูณด้วยร้อย นะครับ 24,000 นะฮะ ก็ ไม่มีอะไรมากก็ตัดกันธรรมดาแบบนี้นะครับ0 3ตัวตัดกันไป นะครับ0อีกตัวหนึ่งตัดกันอีก2 4ตัดกับตัวนี้ อันนี้ก็หมดไป นะครับก็เหลือ24หารด้วย4ก็เท่ากับ6 6% นะครับ จริงๆถ้าพอเราทำแล้วเราลืมคูณร้อยสมมุตินะครับเอาตัวเลข มาตั้งแล้วลืมคูณร้อยมันก็จะออกมาประมาณนี้ พอออกมาประมาณนี้มันก็คือตัวเลขที่ได้มันก็จะกลายเป็น 0.06 ครับ พอ 0.06 เนี่ย อ้าวไอ้ตายแล้วมัน 0.06 คือ 0.06% หรือเปล่า มันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่เพราะ 0.06 มาจากไหนมาอย่างไง 0.06 เนี่ยมันเท่ากับ6ส่วน100ซึ่ง6ส่วน100ก็คือ6เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ6ต่อร้อยก็คือ 6% เพราะฉะนั้นก็ 0.06 มันก็คือ6ต่อร้อยหรือคือ 6% นั่นเอง ก็ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือ โจทย์มันพลิกให้เรานิดหนึ่งนะครับ ต่อไปครับลองดูครับเขาถามว่า15เนี่ยคิดเป็น 75% ของค่าใด ก่อนหน้านี้เขาให้เราหาเปอร์เซ็นต์หมดเลยแต่รอบนี้เขาให้เปอร์เซ็นต์มาแล้วให้หากลับไปว่า อันเนี้ยเป็น 15% แล้วเป็น 75% ของค่าใด ลักษณะของโจทย์มันจะพลิกกลับจากไอ้ก่อนหน้านี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าใครจะตั้งแบบ บัญญัติไตรยางศ์เนี่ยได้เช่นเดียวกัน นะฮะก็คือ ถ้าเกิดว่า 75% นะฮะ75เนี่ยมาจาก100นะครับมาจาก100เพราะฉะนั้น75มาจากเต็มร้อยแล้วกันเนาะผมพูดอย่างนั้นนะ 75% นี่คือ75ต่อร้อยหรือจาก75จากเต็มร้อยเพราะฉะนั้น15เนี่ย มาจากไหน นะฮะถ้า75จำนวนเต็มคือ100แต่ถ้า15จำนวนเต็มของมันนะคืออะไร นะครับ ก็สามารถคิดออกมาได้โอเคตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์ยังไม่คิดก่อน นะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเรามาเน้นใช้ร้อยละดีกว่า จากโจทย์เนี่ยนะครับผมว่าค่าที่เราไม่รู้ตอนนี้ให้เป็นค่า x ก็แล้วกันมันไม่รู้อะไรแต่โจทย์มันถามว่า 75% ของ x เท่ากับ15นะ เห็นไหม15คิดเป็น 75% ของค่าใดเพราะฉะนั้น 75% ของ x เนี่ยคือ15เพราะฉะนั้นเราตั้งโจทย์เลยครับ 75% 75% ของคือจุดตรงนี้นะเนี่ยเริ่มรับไว้หน่อยเผื่อเราเจอโจทย์แบบนี้ให้รู้ว่านี่คือการคูณ นะครับ 75% ของ x เท่ากับ 15 เพราะฉะนั้นก็หาค่า x นะครับว่า x เท่ากับเท่าไหร่ นะ 75% อยู่ฝั่งนี้เป็นคูณ 75% อยู่ใช่ไหมครับ ก็ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ 75 จากคูณอยู่ก็ไปกลายเป็นหาร 100 หารอยู่ก็กลายเป็นคูณ นะครับ กลายเป็นคูณ จากนั้นก็ 15 ครับ หาร 75 นะฮะ ได้ 5 นะครับใน5ไปหาร 100 ได้ 20 นะครับ เพราะฉะนั้น 15 เป็น 75% ของ 20 หรือ 75% ของ 20 75% ของ 20 จะเท่ากับเท่าไหร่ฮะ จะเท่ากับ 15 ก็กลับไปกลับมาแหละ ประมาณนั้นแหละนะครับเพียงแต่รอบนี้เขาให้เราหาจำนวนเต็ม ก็ไม่ได้ให้เราหาเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ ก็โอเคครับ นี่คือ แนวคิดหรือหลักการของ ร้อยละนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเอาตัวอย่างโจทย์ นะครับมาให้ลองทำกันดูสัก 4-5 ข้อ นะครับ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ